สบายดีเนาะสวีดายยินดีตอนครับเข้าสู่ซองดีแอลกันอีกแล้วเนีวันนี้เราจะมาเล่นเกมตุเกนะ้าเนาะเกมขายน้ําน้ําอย่างวะน้ำสาใครมุกทุกคนตอนนี้ครับจะเป็นอีพีสองต่อจากอีพีแล้วนี่นะนเนาะแเนาลเฮดติดกันมนาะอาจจะกินเวลาลายเนาะอาจจะเป็นเฮดเป็นอนะีพีสองเนาะอ่าอีพีสองตอนนี้เนีเดินเฮาก็มีอยูแปดร้อยทุกคน โอ então, und, me. oh, ú, réussi, ้ตอนนี้รูสึกว่าพลังงานเฮาเห็ดเรียกดีลายเดี๋ยวเขาเพิ่มโบนัสให้เลยเนาะอ้เงินเฮาก็พันเคแล้วทุกคนขับเกียร์นี้ก่อนพันเคนี่เห็นยังเลยเน่นาะซาไข่มุกอีกสิบห้าจอนอนนเงินเฮาอยู่ที่พันแล้วผลเอาผมม่เอาวะ โอ้1,007 oh, ขายไปถึง700ล้านเลยป๊อาอยากไว้นะเดี๋ยวอัพเกียร์นี้ก่อนทุกคนเกียร์นี้ก่อนเกียร์นี้ก่อนอันนี้จะเป็น5,000อัน,นโอ้ดีใจว่าได้6 0อันว้าวทุก10อันนะทุกคนเดี๋ยวเราก10เดี๋ยวราก10ว,วันนี้กลือไว้ดีน่ะนี่ เขาต้องออกกำไรไปหมุนเนาะทุกคนเอาไปหมุนเพื่อเขาปรึกขยายให้ฮาร์ดของใหญ่ขึ้นนี่ความคิดเขามันดีอ๋อพันหาได้ตัวนี้มีสิบอ๋อต้นไม้เออต้นไม้เขาซื้อต้นไม้ตัวนี้ไม่อย่างว่าพันหนึ่งคนนะืมตัวนี้จะไปแล้ว มาไวไหมไวไหมปั้นปั้นปัน้นต้องขยันกันเหียนเดี๋ยวโหบนญธาทุให้ปีให้ทุกคนนี่โอ้คนกระถาซื้อเต็มบ้านเต็มเมืองเลยโอ้นี่ก็สิบห้าจอกโอ้คันเป็นคนแท้นี่ย,กกยเดี๋ยวก็ตายแล้วยางออกอยางเข้าอออยู่นี้ นี่ได้แล้วหันสองแล้วทุกคนเงินเขาหันสามแล้วสามแล้วเดี๋ยววันนี้จะได้จ่อเห็ดเวียซ่าได้พวกนี้เหะเห็ดเบียกัวไหนแมียปั้นไหนแม่โอ้ งานคนเดียวเนาะอย่าเอาซิฟจอกไปว่าดีเนาะเท่าละซิฟเท่าละซิฟเก้าแล้วเขาแ,แน,น่นแน่เลยละนั่นสิบเอ็ดแล้วอย่า,อาฟังนี่ซิฟก่อนทุกคนนี่ซิฟเปลือกไปขายเปลือกไปขายเนาะโอ้โหหมอน,นี่คือสิบผมมีเงินลุงลุงซื้อส่วนใหญ่ลุง Thank you เอาแล้วทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเปิดสาขาเอาเ้นไอ้ใหญยาย้ใหญเนาะ้อ,าอง้างไนกันนี่ปั๊มสามพันกับอีกพันหนึ่งอู้หูสี่พันจะเกิดฮะน,นะเด็กเต้เดี๋ยวเดี๋ยวเราซอกอัพเกตรดตัวน,นี้ก่อนอัพเกรดอ้ต้ตรงเป็นห้า0พันให้มัน ให้ให้มันให้มันเหลือให้มันเหลือประมาณอ่าเด็ดจอกเนาะอ๋อมีพนักง,งานสองคน่ยวอ,อัดจอกตะวูตัวนี้สาวป่ายสาวหกออเดอร์โอ,อ้มันก็บ่มีฟูดเฟนได้เนาะโซงไห้เฮานีอ่อ้ขอบใจด้วยใ็ดติ๊บอีก65เหรียญขอขอบใจขอขอบใจ ขอบใจโอ้ตอนนี้กับเกาจอกละจอกนี่เป็นจอกที่ซิปโอ้ยเมื่อนี่หนีเมื่นยางนี่นีนี่น่ะครับซอกเติมเงินเนาะซื้อโอโต้เซลล์ให้มันขายเองอ้าวผมให้อาว่าชิปจอกด้วยเพื่อ,อโอ้ีร้อยขอบใจเดอ้อ มาอัพเดอันนี้ให้มันเหลือเวลาวิไวการกระดิ่มันจิงไว้ทุกคนอตนนี้เข้าขาดเจาะเขาเหลือ1นึ่ร้อยสามสิบเอ็ดจาะเอ้าถูมาเยียบอย่างนี้อ,อ๋อตือเหี้ยวเจยียบอันนี้เสยออ๋อเจาะไหนก็นมี เขาจะไว้เองเขาจะไว้เองเพราะว่าเขาไอ้ดาร้องรองจอกนึงกับทุกคนว่าตัวนี้มันลดอย่างสีแดงมันลดอย่างวะลินจีวะซากให้หมุนลินจีมีสมบัมีวะทุกคนเฮ้อเขาเขาบอกหุ่นเนาะเขาเคยกินซายหมุนจีมาแล้วจอกนึงเขาให้อาวะจอกแล้วเขาได จบและวร้อยห้าสิบพูน่ะเฮงแท้โอ้นี่ได้สองหกจอกแล้วทุกคนออเดอร์ประเดี๋ยวได้สองหกจอกนายอาบออาบอลุงลุงลุงสองหกจอกออเดอร์ออเดอร์กินเบิดว้านอ๋เนอเบิ่งหมอนั่นดึงเครื่องธรรมดาหามีเงินเหยเดี๋ยวเอ๋อะไรอันนี้ก็อยูชิปสองจอก นี่เขาขาจะร้อยห้าชิปแล้วนะทุกคนเอาบอสโอ้ไอติมไปดูไอติมไปดูโอ้โอว่าไอติฟเขาเฉยหลักเขาเว่ยไอติฟนะทำแต่ไอติฟขาน,นาดนี้นี่นะสามจอ่อชิพสองจอ่อมาต้องอัพเกรดหน่อยวะทุกคนให้มันไวกว่านี่วะ่ะ เรต้องอัพกี่อย่างวะอ,อนนี้ซ่านนี้ซ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสองพันนะรับยังได้อัพเวลาเนาะอ้าพันตัวนี้เสาเออเทาอัพตัวนี้ก่อนทุกคนวันทีเป็นสี่พันเนาะใส่ตัวนี้ เห็ดเบียกหนึ่งเห็ดเบียกสองอ๋ออีกสี่พันเดียวมาหาเงินก่อนทุกคนสี่พันตอนนี้ทอนอายุสองพันเอาจอกมาเอาสิบจอกพอดีเดี้อเอาเดือดเดือดลาจิบไตพอดเดี๋ยวแมวนี่มาแล้วสิบจอกอน,นั่นเดือดสองหกจอกแล้วมาเด้อซาใครมุกรถเปลือกสิบจอกไปเสียบอวบเสียบอวบ ว่าพึเอาว่พันบาลน้อยบ่เอาอะอ๋อวันค่เอาอ๋อคนี่เอาแล้วเงินตอนที้เงินทอาสองพันสองมาแล้วทุกคนเด็ดเวียดีหลายสามสิบจอกมาแล้วมาแล้วซาไครมุกนนท์กเกียงสามสิจอกเด้อเด็ดติดเลยไหมอ๋อเด็ดเอาสามพันสามพันแล้วทุกคน เดี๋ยวจะหาจอกอยากมันเียะละน้อยเถอละน้อยหาจอกเด้อรถนี่ใหติบเลยไหมอู้หใหหติบสอยก้าจอกจอกหนึ่งซีฟนี่นะเดี๋ยวนั้น อานเาก็เริ่มใหญ่แทุกคนเริ่มหอมเริ่มมีทึ่นลายแล้วเขาก็ไปขายายให้มันใหญ่ขึ้นเอาบอกซิปจอกซิปจ้าใจเด้อโอ้หัวเจ้าคือเป็นอันนี้ไอหัวเจ้าคือแหลมแทบแหล,ม,แหลมโอ้กเลยแหลมโอ้กเลยเสียบคนี่มันตายได้วะนี่โอ้ตอนนี้พนักง,งานเขาเฮ็ตเวกได้ดีตายไปเอาได้เงิน สี่พันค่นี่นี่อะไรนี่พันห้าพันห้าาจะได้อยู่ทุกคนเดียเดียวพันห้าเนาะนี่ไม่ยังอาได้พัน0จอกนี่จะเก้าจอกห้าทุกคนขายให้เห วอเอาบอเอาบอซิบจอกซิบจอกพิเศษตัวนี้บาหวานโอเคขอบใจโอ้ยติบบอเมียร์สี่ร้อยมันได้ติบห้องเลยเนาะใจบ่ดีเลยต้องอัพเกียรดนี่บอหวามันจิงไวอัพเกียรดนี่เนาะให้ผู้ชมหา0ันว่าสวนของจีนวัดในหา0ันสาวหนึ่งแล้วสาวจอก เอาวะสาวจอออเดอร์ออเดอร์โอ้โอโอคุณคุณของเขาไป็นลาขายให้บ้านคนอื่นทุกคนเอาวเอาตัดหนาลูกค้าไปกันเด้อมึงมึงมึงงานาลูกเขาเนาะเสียด่าก็ห้านาที่สงอ,อสงหรอกห้านาที่สองหรอกห้านาได้สามแล้วห้านาน,นับนี้ดิอยากลูกค้าเขาลูนะ โอ้สองล็รถคือกันถือว่าของฮาวายฮาวายฮาวายเนาะมีฮานมีซีฮานนะทุกคนแข่งกันเลยไส่ชีพายกันกันใส่สิบจอกสิบเอ็ดจอกเดี๋ยวไปขายก่อนสิบเอ็ดจอก นี่นเขาบอกคนบบมีเนาะแต่เขาไปขายหานอื่นเจอเขาขิดรักทำอันนี้ก่อนทำอันนี้ก่อนจอกนจอกแล้วเขาไหนวะ สองคนหอดสร้างมินเิเจอร์ก่อนจ้างคนคุมก่อนบุษนเัาตายแล้วนี่เอ็ดแยกเองนะมาช่วยเขาก่อนตอนนี้เาบ่มีคนเขาขยังขาดพนักงานเนาะอ,อีกสองคนนะนี่เดี๋ยวเอาได้าจอกเอาไปขายก่อนทุกคนสี่แล้วจอกขีห่าตัวนี้นี่ขายได้หาจอกละลินจีละลินจีรถลินจีงาน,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 นได้สาวชิวจอก้าไปก่อน เลยท่าไดรเขาแรงงานเท่าไหร่วะสิบจอสองพันกับวัตีเป็นสามพันสามพันเอ็ดทุกคนสามพันเอ็ดนี่ตอนนี้ฟันแปดแล้วสามพันเอ็ด ชามพันเอสเนาะเดี๋ยวตอนนี้ฮันเอสพันเก้าแล้วเอาวอเอาวสิบเอสจอกโอเคอีกแล้วอีกห้าร้อยเดี๋ยวเอาไปเอาตัวนี้ 1, อ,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  10, อ,อ,อีกห้าจอกเอาตัวนี้จริงแพงโอ้แลืวอีกสองพั 5, งนห้าอ,อ,อืมอแต่ไม่มมมเรียกนะมเฮียสวยมเฮียสวย าไอ้ซอยตอนนี้พอ๋อบูมีพนักงานเนาะขายอีกคนหนึ่งอ,อืมน,นเขาก็ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆไปรัชชีพเลยอ๋อเดี๋ยวเขี้โลงไปิดกอดดิลงไปก,นนได,กดก๊อดแต่นี่จะขวบเจ็ดเจาะ นี่จะสิบเกตแล้วน,นี่ออเดอร์มาเรืารัวออเดอร์มาเรารัวเกตเก้าจอ,อกให้เป็นเสาฮายออเดอร์มาเรืารัวช่วงนี้นี่ออเดอร์เข้ามาเรืารัวทุกคนเข้นนามาเรืารัวตอนนี้นะ เงินเขาได้สองพันแล้วทุกคน, 2, นอสองพันห้าเนาะสอยขัดก่อนเอาไปด้อีกสิบเกาะพอดีเขาได้หลงไปกดอ,อันนี้สิบสี่แล้วอันนั้นอันนั้นเก้าเหมนเขาสองพัน นี่สองพันเก้าแล้วได้คุาจะได้คนเหตุให้อีกคนหนึ่งแล้วสองพันเก็ดบร้อยมีคนเหตุให้เงาแล้วแต่อยากนอนเวฟพวกนี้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 อยากนอนเวอีกพันหาทุกคนมีชิปคตเจ่ออ่า นี่พันอีกสองร้อยว่าให้รับว่าให้นอนนะเห็ดเรือสับชีสงวงนะฮะนี่นะบริการไว้ทันใจเออเออเออนี่พันห้าแล้วเดี๋ยวไปจ้างหัวนั้นจ้างวินิจเจอร์กันอืมนี่เจอเอาสะทะฟาดหัวเราได้อู้เวี้ยนะอันนี้อู้ไปได้เจ้าของมันโหด นี่มามนี่เมาเนเจอร์นี่ได้เอา12จอกเอาบ้า12จอกเด้อโอ้โหได้ฟันแปดจะเกินไปนะด็อกเตอรได้8จอกได้ส,สองจอก เออน,นีอ,นนอันนี้ไม่อย่างวะอัน oh, นี้ไม่อย่างวันนี้กอลินแต่เกมยบเฮ็ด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 เอ้ดเอ็ตุ้ยไอ็ตุ้ยเฮ็ดเรืียกไนไอ็ตุ้ยนี่แตะแล้วพันห้าอ๋อนี่ปั้นเก็บแมวแน่เด้อเกมวันนี้นะสายปั้นงานเฮ็ดเรียกดีไลน์ฮะนี่พอให้ตื่นหมดหมดเลยตัวแมวนี่เองเนี่ยด็ดเก้าจอกแล้วจอกหนึ่งเช้า อ๋อ hmm. oh, ดูค้หาหันพุ่นหมากราขาบริการมาทันเขาเอาละระดับเซียนเลยเอาเรามีประสบการณ์เดย้านมาหลายปี <c oughs> อันนี้ก็สิบห้าจอกออกไปขายเลยนี่สิบห้าจอกออกมาขายก่อนทั้งนี้ให้โอ้ แล้วก็ซยอยคอยดูไอ้อะนี่ไอ้นวดไอ้นวดนี่เจือมีอย่ยงหวัวร่อนแมงมาไอร่อนแมงวะโอโ้คือกันเหมือนเหมือนจะกินเยอะแต่พวกนั้นลดผลมากเกินว่าเลยสามจอบินจาจอนี่สิบออเดอร์วะ่ะเดี๋ยวเขาลงให้เขาเป็นไรเดอร์นะ อเออ,าาดดอาเออรรรรรารถดี้วะโอ้โมเมอันนี้เจ้าชิกินรถไดยอ้าวเ้ยโอ้แมนเพทนว่าดินอนเบานอนว่านอนว่าอันนี้บอกให้รับบ่าให้นอนเจ็ดออเดอร์อันนี้สองออเดอร์อนี้สาวออเดอร์ต่อป้าจี๋ถูกไปเนี่ยเสรีออเดอร์ เสียตอวเดอร์แล้วมามาฟักนี่ได้เงินร้อยเดียวเสียตอวเดินได้เงินร้อยเดียวแต่อันนี้มีอย่างนอกจากมีเงินเฮาจะได้อัปเกรดอย่างบ่่ะน่าจะเปิดแล้วทุกคนมันบ่ให้อัปเกรดอย่างละนอกจากว่าสีอัพอันนี้กะอันนี้กะอันนี้น,นี่ อ่นานากกชินาจะจำบละเหลือเหลือแจฟกนี้อ๋อลืมอัพอันนี้ด,ดิโอสาวเคเออเงิน,นมาได้ใส่สาวเคบานนี้สองหมืน่นทุกคนเอาเงินมาได้ใส่สองหมืน่นขอเดินนี้เด็กสิบสี่จอขอเดิน8้แปดจอสิบสี่จอไปใครก่อน ไปขายก้อนขายใครวะเอาไม่เอาอะนี่อ๋อขอบใจขอบใจอันแปดแล้ว กัดจบไปเนาะกับ EP2 น้ำกันทุกคนเฮา EP 2ห้านขายสาขายหมกอ่าตอนนี้เขามาเดียวเฮา่าขฮาดินย,ยังบกจบน้ำกันทุกคนเว е ลาเขาก็ยาวไปโพสชานมันยืดไปเจอกับ EP3 เด้อทุกคนอ่าคลิปนี้ขอขอฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร b ์ให้เขาเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาเหตุคลิปต่อไปทุกคน คลิปนี้ขอเข้ามาสบายดีสบายดายบ๊ายบายเจอกันอีพีหน้าทุกคนบ๊ายบาย